อัดด้วยหลังเท้าด้านขวาอีกทีนึงโมกสะบัดเข้ามาแต่ว่าบรรทูลโพทองสับขึ้นมาไหลไปติดวีระเลือกห้อย เอาละครับไปไม่ได้ถ่ายบอลกลับไปหลังเปิดไปหน้าประตูอีกทีสรานะ สมภพให้ไปยังสราวุธเดินไปนรินทร์ ให้ไปยังนรินทร์กาญจนราชแล้วก็มาให้สมภพอีกทีนึงสมภพไปไม่ได้โดนแย่งเข้าไปอีกทีแต่ว่าอนุสิทธิ์ยังขยันเอาไปสราวุธทางด้านขวาสราวุธตักเข้าไปสมภพอีกทีสมภพแม่ ไปติด สวนจันทร์พลิกขึ้นมาอีกทีนึง สวนจันทร์ ต้องไปอีกแล้ว ผิดท่า ผิดท่า ผลแพ้ลงอยากขึ้นไปทุ่มนะครับแต่แถวบุกทง ทุ่มไปแล้วครับจาก ปลาครับอุสองหน้าประตู โอ้ย ไปแล้วครับโอ้ยสวยไม่สวย เปิดไปแล้วครับ ขึ้นบังไปอีก ครั้ง เอาไปจักรพงศ์ไปติดอนุสิทธิ์คืนไปสมภพของปลาสมภพเปิดยาวให้นรินทร์กาญจนราชนรินทร์สมบูรณ์ออก